ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน โอเค วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ จากที่เกมมีอัปเดต ซึ่งแบบ โคตรยาวอะทุกคนนะครับ นี่ เดี๋ยวอัปเดต โชว์อัปเดตหน่อยสิ อ๋อ นี่ทุกคนคือมันแบบอัปเดตเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมี เครื่องบิน A350 นะครับ แล้วก็จะมีสภาพอากาศนะครับ มีการเหมือนให้เราเห็นภาพตอนลงจอดฉุกเฉินนะครับ เช่นแบบตอนลงจอดในน้ำหรือว่าตอนที่เครื่องบินตกนะครับ แล้วก็ อีกมากมายมีเสื้อผ้าเพิ่มนะครับ มี เด็กเพิ่มมาด้วยนะทุกคน ซึ่งแบบ ดูคลิปของต่างชาติแล้วคือแบบมันร้องไห้กระจองงอแงได้น่ารำคาญจริงๆนะ พวกเด็กบนเครื่องบินเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้จากที่ทุกคนโหวตกันนะครับ ผลก็เป็นเอกฉันท์แล้วนะครับ ว่าเราจะบินไปทาฮิติกันนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ชุดธีมนี้มาเพราะว่าในอัปเดตนี้นะครับ มันสามารถสร้างสายการบินแบบเหมือนเป็นลายเครื่องบินได้นะครับ ผมก็ไปสร้างมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน นี่เห็นไหมครับ ผมก็แบบทำลายสายการบินต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาบินเป็น A350 นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่งเครื่องบินของเรากันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน ซึ่งคือแอบเสียใจนะ คือแบบ ถ้าอยากให้เส้นมันคมอ่ะ มันต้องใช้ Photoshop อ่ะทุกคน แต่ว่าผมไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะ ภาพมันก็เลยแบบอาจจะแตกๆนิดนึงนะครับ ทุกคนลายเครื่องบินนะครับ นี่คือ A350 นะ ผมยังไม่เคยเข้าไปดูข้างในเหมือนกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะสำหรับใส่ลายต่างๆให้เครื่องบินนะครับ แบบ อันนี้อาจจะเป็นสายการบินที่มีอยู่จริงนะครับ ซึ่งไม่ครับ วันนี้เราจะมาบินด้วยอันนี้ครับทุกคน อ้าว เดี๋ยวสิ ยืนยัน เย้ สายการบินสมายแอร์นะครับทุกคน นั่งวาดต้องเกือบชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ก็จะมีโลโก้ NEXT.STATION นะครับ คือตอนแรกอยากเอาไว้ที่หางเครื่องบินนะครับ แต่ว่าภาพมันแตกเกินนะครับ แค่นี้คำว่า Happy New Year ก็แตกแล้วว่าทุกคนเนาะ เอ้า เดี๋ยวมือไปโดนขอโทษครับทุกคน โอเค ทุกคนได้ Inspiration มาจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์เลยนะเนี่ยทุกคน ลายประมาณเนี้ยนะ โอเคนะครับ คือผมก็แบบ Happy New Year 2023 นะทุกคน ตรงหางเครื่องบินแล้วตรงนี้ก็คือแบบเป็นลายแบบชายหาดนะครับ แล้วก็ เอาจริงๆอยากจะให้เหมือนแบบพวงมาลัยฮาวายอะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันที่เขาคล้องคอ แต่ว่าแบบอย่างที่บอกนะครับ ภาพมันแตกเกินนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย เครื่อง A350 เนี่ยมันจะมีความสวยงามตรงกระจกคนขับตรงนี้แหละครับ นี่ห้องคนขับสวยเชียว ตอนนี้คือเข้ามาในเครื่องบินแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น First Class นะ เราก็จะใช้แบบที่แพงที่สุดให้มันสมกับเครื่องบินของเราเลยนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่าแบบแรกมันดูสวยกว่า แต่ไม่ได้สิ เราต้องใช้อันที่แพงที่สุดเนาะทุกคน ตอนนี้ใช้เป็นเขียวเข้มนะ เราจะคงความสีบอกไม่ถูกอะ สีเดิมเขาไว้อยู่นะครับทุกคน เพราะมันสวย เราจะเปลี่ยนแค่เล็กๆน้อยๆ ประมาณนี้พอครับ สำหรับ First Class นะครับ เพื่อคงความหรูหรา ผมว่าใช้เป็นสีของเขาไหม สวยอยู่นะ โอเคครับ ผ้าม่าน น่าจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ให้มันสมกับเป็นสายการบินสมายแอร์ของผมนะครับทุกคน สมายแอร์ของผมก็คือจะใช้เป็นธีมสีเขียวนะครับ เพราะผมชอบสีเขียวจบ ไม่มีเหตุผลประการอื่นนอกจากผมชอบสีเขียว เอาจริงๆอยากให้มันเปลี่ยนสีได้ทุกอย่างเลยนะครับ แบบเก้าอี้ลูกเรืออะไรอย่างงี้ก็เปลี่ยนได้ เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ยทุกคนดูความแปลกตรงนี้สิครับ ดู เดี๋ยวทางนี้ ลูกเรือสองคนนั่งหันหน้าชนกันตรงประตูนะทุกคน แปลกดีนะครับ เครื่องบินลำอื่นไม่มีแบบนี้นะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็มาถึง Business Class นะครับ เราก็จะใช้แบบที่แพงที่สุดอีกแล้ว Business Class ขอใช้ธีมสีเขียว เขียวนี้ดีกว่า สวย โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าใช้เขียวนี้ดีกว่า ดูสว่างตาหน่อย ส่วนเก้าอี้ Economy นะครับ ผมก็จะใช้แบบที่แพงที่สุดนะครับ ตามสเต็ปเดิม สีก็จะประมาณนี้นะครับ ไหนขอลองสีพื้นหน่อย ผมว่าใช้สีฟ้าดีกว่า ผมชอบความสว่างอะนะทุกคน ให้มันสมกับที่เราจะบินไปทะเลกันหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือตกแต่งเสร็จแล้ว โลโก้สามารถใส่ได้ปะ ถ้าใส่ได้ก็จะ เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วล่ะครับ เครื่องบินของเรา เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เครื่องบินลำใหม่นะครับทุกคน ห้องคนขับหน้าตามันจะเป็นเอกลักษณ์ประมาณนี้นะครับ จะมีความขอบดำมนนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ประตูก็จะแบบเปิดมาเป็น First Class ซึ่งมีหลายที่นั่งมากนะครับ ลึกเข้าไปก็จะเป็นโซนของลูกเรือที่มีหันหน้าชนกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Business Class นะครับทุกคน ประชืบแล้วก็ Economy Class ข้างหลังนะครับ เดี๋ยว ลืมเปลี่ยนผ้าม่านตรงนี้นะทุกคน อันนี้ใช้เป็นสีแบบประมาณแบบเดิม โอเคครับทุกคนเราออกแล้วนะทุกคน แล้วเพื่อให้สมเป็นกับสายการบินที่เราจะบินไปทาฮิติในวันนี้นะครับ ผมก็เลยจะ โอเค บินด้วยชุดแบบชุดสงกรานต์ที่ผมขายอยู่นะครับ ซึ่งผมจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าชุดสงกรานต์ของผมเนี่ย มันสามารถใช้เป็นได้มากกว่าชุดสงกรานต์นะทุกคน ใส่ไปเที่ยวทะเลอะไรในแมปต่างๆได้นะทุกคน โอเค อาหารเสิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นชุดสงกรานต์ให้กับลูกเรือของผม กัปตันตอนนี้ที่น่าจะเก่งสุดของผมน่าจะเป็นเครื่อง Dash 8 นะทุกคน เป็นกัปตันสองสาวของเรานะครับ ผมขออนุญาตปรับแต่งชุดลูกเรือนิดนึงนะครับทุกคน ของผู้หญิง ผมว่าให้คละๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พนักงานของเราเป็นชุดลายดอกแล้วนะครับทุกคน ก็จัดการจ้างงานนะครับ สำหรับเครื่องบินลำนี้จะรับพนักงานได้7คนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เอลรี่ คุณตกงาน ไม่ตกหรอก คุณบินกับ A380 ได้นะ แต่งานอื่นไม่รับนะครับ โอเค ไฟล์นี้เราจะบินอย่างสวัสดิภาพนะครับทุกคน มาแล้ว มาแล้วทุกคน มา ชาวฮาวาย เดี๋ยว ขอลองใส่ชุด นี่นะครับ เดี๋ยวเน็ตไม่ค่อยดีแป๊บนึง สวยงามจริงๆเลยทุกคน นี่คือแก๊งพนักงานของเรานะครับ ไฟล์นี้เราจะบินไปตาฮิติกันนะครับทุกคน ไปครับทุกคน ทำงาน ตรงนี้ก็คือชุดใหม่นะครับ ที่เพิ่มมา2ตัว จะมีอันที่แบบ อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าของ Air Hostess จะเป็นสีฟ้า ส่วนอีกอันน่ะเป็นสีม่วง ซึ่งผมว่ามันเข้ากับการบินไทยนะครับ ผมก็เลยทำเครื่องบินลำหนึ่งเป็นลายการบินไทยไปแล้วนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่เครื่องบินนะครับ แล้วผมจะใส่ชุดทำไมผมไม่ใส่ชุดฮาวาย ช่างมันทุกคน ตอนนี้ผมก็จะขึ้นไปประจำการบนเครื่องบินนะครับ บอกอีกทีนะครับ เพราะจำไม่ได้ว่าบอกไปแล้วหรือเปล่านะครับ ว่าเครื่องบินลำนี้นะครับ ลายที่ออกแบบผมได้แรงบันดาลใจมาจาก บางกอกแอร์เวย์นะครับทุกคน ขอส่องหน่อยนะครับ ตรงที่เขานั่งชนกันมันเป็นประมาณไหน อุ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วเราก็นั่งชนกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เราเชิญผู้โดยสาร First Class ขึ้นมาบนเครื่องก่อนดีกว่านะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Smile Air เขียนตัวไอน่าเกลียดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ SMAIL Smile อะไรวะ โอ้ยทุเรศ ผมเขียนผิดทุกคน อายอ่ะทุกคน นั่งวาดเป็นชั่วโมงเขียนลายเครื่องบินผิด ทุเรศทุเรศ ปกคลิปขออนุญาตเซ็นเซอร์คำนี้ได้ป่ะทุกคน อายมากเลยอ่ะ เขียนคำว่าสมายผิด แอร์เขียนผิดปะ AIR โอเคถูก SMAIL Smell อ่ะ ไม่ใช่ อ่านอะไรวะ เดี๋ยว แต่มันน่าเกลียดอะทุกคนขออนุญาตไม่ให้ใครเห็นอีกแล้วนะ อายมาก นะครับ ส่วนห้องกัปตันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังอัญเชิญท่านผู้โดยสารขึ้น อ๋อ นี่พอผมใส่ชุดนี้ใช่ไหม พนักงานก็จะเปลี่ยนท่อนล่างตามแล้วทุกคน ซึ่งผมว่ามันไม่เข้าอ่ะ ผมว่า ผมไม่ใส่ดีกว่านะ มันจะได้เป็นธีมฮาวายกันทุกคนทั้งลำ เดี๋ยวใส่เป็นตัวที่ผู้หญิงขายาวดีกว่า ว่าไม่ผู้หญิงควรเป็นกระโปรง อ๋อ ใส่ของอันนี้ดีกว่าก็ได้เป็นสีแดง แล้วก็ถอด โอเค ผู้หญิงจะได้เป็นกระโปรงแดงนะทุกคน เรียกได้ว่าคือแบบผู้โดยสาร first class เยอะมากอะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 รับได้ประมาณ 15 ที่นั่งเลยมั้ง ตอนนี้เหลืออะไรอ่ะ โหลดผู้โดยสาร Economy Class นะครับ ผมว่าผมปิดห้องกัปตันไปดีกว่านะ ผมวิงวอนขอทุกคนนะครับ อย่าเอาชื่อสายการบินที่ผมเขียนผิดไปทำมีมใดๆเด็ดขาด เพราะผมอายมาก แค่นี้ก็อายมากพอแล้ว ตอนนี้ผู้โดยสารก็กำลังขึ้นเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตอนที่ขึ้นเครื่องครบแล้วเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการปิดประตูเครื่องบินแล้วนะครับ ผลักเครื่องออกไปเลยทุกคน ตอนนี้แอร์โฮสเตสของเราก็ทำการเดินนะครับ ปิดช่องเพดานนะครับ ซึ่งแบบ เนี่ยทุกคนมันสวยจริงๆเนาะชุดลายดอกของผมเนี่ย โอน
Now we request your full attention to the flight attendants demonstrate the safety features on board this aircraft. When the seatbelt sign illuminates, you must fasten your seatbelt, insert the metal fittings one into the other, and tighten by pulling on the loose end of the strap. To release your seatbelt, lift the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight as you may experience turbulence. There are several emergency exits on this aircraft. Please take a few moments now to locate your nearest exit.
ผมว่าผมจะ นั่งตรงนี้แหละทุกคนมันแปลกด
In some cases, your nearest exit may be behind you.
ี
If we need to evacuate the aircraft, floor-level lighting will guide you towards the exit. Doors can be opened by moving the hands in the direction of the arrow. Each door is equipped with an inflatable slide which may also be detached to the life raft.
ไม่ใช่ แปลกธรรมดา โคตรแปลกเลยนะเนี่ยแบบนั่ง ชนกันอย่างเงี้ย
Oxygen and the air pressure are always being monitored in the event of a decompression event. An oxygen mask will automatically appear in front of you. To start the flow of oxygen, pull the mask towards you, place it firmly over your nose and mouth, and secure the elastic band behind your head and breathe normally.
ตอนนี้ นะครับเครื่องบินก็ กำลังวิ่งไป ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ
Remember, the band does not inflate, oxygen is flowing through your mask.
ถึงแม้ ผมจะย้ำนัก ย้ำหนานะครับแต่ว่า
If you are traveling with a Child or someone who requires assistance.
ผมได้ทำการเซ็นเซอร์คำ หน้าของคำว่า
Secure your mask on firmly to assist the other person.
แอร์ไปแล้วนะทุกคนเพราะผมอาย
Keep your mask on until a uniformed crew member advises you to remove it. In the event of an emergency, please assume the breathing position. Lean forward with your hands on top of your head and your elbows against your thighs. Ensure your feet are flat on the floor. A life vest is located in the pouch under your seat or between the armrest. When instructed to do so, open the plastic pouch and remove the vest. Slip it over your head, pass the straps around your waist and adjust the front. To inflate the vest, pull firmly on the red cord over your leaving the aircraft. If you need to refill the vest, blow into the mouthpieces. Use the whistle and light to attract attention if required. Also, the seat bottom cushion can be used as a flotation device. Pull the cushion from the seat and slip your arms into the straps and hug the cushion tightly towards your chest. At this time, all portable electronic devices must be towed in the airplane mode until an announcement is made upon arrival. You will find this and all the other safety information in the card located in the seat pocket in front of you. We strongly suggest you read this before takeoff. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of our crew members. We wish you an enjoyable flight.
นะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะมาถึงรันเวย์แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะ take off แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีเครื่องบินลงตัดหน้าเราไปนะครับทำให้เราไม่สามารถ take off ได้เราจะต้องรอคิวรันเวย์ว่างสักครู่นะครับทุกคน แบบกระตุกกว่านี้นะ โอเคครับ ตอนนี้รันเวย์ว่างแล้วนะครับเครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้ว
Flight attendants, please be seated for takeoff.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
ตอนนี้นะครับ เครื่องบินเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการเสิร์ฟอาหารนะครับ นี่นะครับทุกคนดูชุดพนักงานของเราก็จะเป็นลายดอกประมาณนี้นะครับ ให้มันสมกับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ กรุงเทพทาฮิติ วงเล็บกรุงเทพทิพย์นะครับ เพราะมันออกจาก Robloxia อยู่เมื่อกี้ นี่ทุกคนมันก็จะมีเด็กประมาณนี้นะครับ เดินทางมาบนเครื่องด้วย แล้วก็ที่เขาอัปเดตมาก็คือเด็กมันสามารถร้องไห้ได้นะทุกคน เราก็จะต้องแก้ปัญหาเด็กร้องไห้บนเครื่องบิน ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบหาตัวยากมากเลยว่าเด็กมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าบนเครื่องบินลำหนึ่งก็มีเด็กหลายคนด้วยนะทุกคน ผมจะเสิร์ฟอาหารแล้ว พนักงานผมทำงานเร็วมากนะครับทุกคน แป๊บๆจะเสิร์ฟหมดทั้งลำแล้วเนี่ย คุณลูกค้า เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่คุณลูกค้า ท่านผู้โดยสารจะรับอะไรดีนะครับ ครัวซองนะครับ นี่ครับ แล้วคุณผู้ชายจะดื่มอะไรดีครับ จิงโจ้เอดอะไรเนี่ย ขิงปะ เดี๋ยว ทำไมมันแปลน่าเกลียดจัง ขิงอเล็ก
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
เครื่องบินตกหลุม อากาศครับ ทุกคน
At this time, please ensure your seatbelt is fastened. Thank you.
เดี๋ยวมันก็จะมีความโยกนิดนึงนะครับ เครื่องบินเรา อ๋อ เอาแล้วทุกคน โอ้ โยกแรงอยู่นะทุกคน หลุมอากาศหนักอยู่นะ ตอนนี้เครื่องบินตกหลุมอากาศนะครับ แต่เราก็ยังเสิร์ฟอาหารได้อยู่นะครับ ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือเสิร์ฟของเกือบทั้งลำแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องบินก็ไม่ได้ตกหลุมอากาศแล้วนะครับ อีกสักครู่เราก็จะลงจอดกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเก็บขยะบนเครื่องบินกันก่อน เดี๋ยวผมตัดไปตอนเก็บขยะเลยดีกว่านะทุกคน
This is your captain from the flight deck.
อ๋อเก็บแล้ว
We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
ทุกท่าน ผู้โดยสารทุกท่านครับ กรุณาทิ้งขยะด้วยนะครับ เราต้องรีบเก็บทุกคน เราจะได้ลงจอดเร็วๆนะครับ คลิปนี้ก็คือแบบยาวจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ โอเค รบกวนเพื่อนผู้โดยสารนะครับ กรุณาเก็บขยะมาทิ้งด้วยนะครับทุกคน กรุณาทิ้งขยะด้วยนะครับท่านผู้โดยสารอีกสักครู่เครื่องบินจะลงจอดแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาทิ้งขยะแล้วก็รัดเข็มขัดด้วยนะครับ ตอนนี้พนักงานต้อนรับได้ทำการเดินเก็บขยะแล้วนะครับกรุณาเตรียมขยะให้เก็บด้วยนะครับ ตอนนี้จะทั้งลำแล้วทุกคนเหลือนิดเดียว โอเค
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
ผู้โดยสารครับกรุณารัดเข็มขัดปรับที่นั่งให้อยู่ในระดับตรงแล้วก็เก็บ ทุกคนผมลืมอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวกรุณาเก็บถาดอาหารที่นั่งเดี๋ยว ลืมไปแล้วว่าพูดยังไงทุกคน ผู้โดยสารทุกท่านกรุณารัดเข็มขัดปรับที่นั่งให้อยู่ในระดับตรงแล้วก็เก็บถาด อาหารด้านหน้าของท่านด้วยนะครับ ขณะนี้เครื่องบินกำลังจะลงจอดกรุณานั่งอยู่กับที่นั่งและรัดเข็มขัดด้วยนะครับ อ้าวโผล่มาหาเจอีกแล้ว ภูมิใจในชุดพนักงานของผมจริงๆตอนนี้เครื่องบินก็จะลงจอดแล้วนะครับ ขออนุญาตทำการเบลออีกรอบ โอ้โหเป็นสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับลงจอดท่ามกลางพายุฝน เห็นน้ำทะเลแล้วทุกคน มีการกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านขณะนี้สมายแอร์ได้นำพาท่านผู้โดยสารทุกท่านมาถึงท่าอากาศยานทาฮิติแล้ว ขอขอบคุณที่ บินกับสมายแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านกรุณานั่งอยู่กับที่นั่งจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและทำการเปิดประตูขอบคุณครับ ขออนุญาตกดข้ามนะทุกคนเสียเวลา ไป ตอนนี้เครื่องบินก็คือจอดแล้วแล้วก็บันไดกำลังจะเทียบนะครับ ทำการดับเครื่องยนต์ ผู้โดยสารเปียกฝนนะครับทุกคนเพราะว่าหลังคามันมาแค่นี้ โอเคตอนนี้ผมก็จะทำการเดินเปิดประตูแล้วก็ส่งทุกท่านที่ทาฮิติอย่างสวัสดิภาพ เอาจริงๆเจ๊เปิดประตูก็ได้นะเจ๊ทำไมเจ๊ต้องลำบากผมเดินมาเนี่ย ขอขอบคุณที่บินกับสมายแอร์นะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพเที่ยวให้มีความสนุกนะครับทุกคน โอเค อันนี้ตัดเข้าชีวิตจริง สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องผมมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ได้เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 400 กว่าคนก็จะถึง 1,000 ซับแล้วนะครับทุกคน ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆเด้อ โกโตโจอายาโตโกเซมัส ผู้โดยสารทุกคนลงจากเครื่องบินโดยเร็วที่สุดนะครับทุกคน เพราะมันเสียเวลาที่ผมจะต้องมานั่งรอเนี่ย <laughs> จากสุภาพอยู่กันไปไล่ผู้โดยสารได้ไงก่อน โอเคนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะทำการเปิด ช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะนะครับ โอเค ตอนนี้เน็ต อินเทอร์เน็ตไปแล้วนะครับ ทุกคนภาพจะเริ่มแหลกๆแล้ว ผมขอตัดไปเลยนะทุกคน โอเค ถือว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่มาเที่ยวทะเลตอนฝนตกประมาณนี้ เอ๊ะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นมันมีอยู่แล้วหรือเพิ่งมีนะ หอบังคับการบินเนี่ย ส่วนต้นมะพร้าวนี่ก็คือเข้ากับลายเครื่องบินเรามาก โอเค ขี้เกียจนั่งเซ็นเซอร์แล้วทุกคนนะ ขอโทษทีนะครับ ที่ผมเขียนผิด พอดีผมรีบวาดมากเกินไปนะครับ แล้วผมก็เบลอด้วยเนื่องจากเพิ่งสอบเสร็จนะทุกคนไม่ได้นอนเป็นเวลาหลายวันหลายคืน โอเคนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ก็จะได้เงินประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่อง NEXT.STATION ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย